แล้วใครคือบอกดิแล้วถามดิใครคือที่สุดที่หนึ่งเบอร์หนึ่งของอันดับหนึ่งของประเทศไทยในการเล่นเกม
ใครคือที่สุดและที่หนึ่งของวงการเกมแห่งประเทศไทยครับ
ในวงการเกมของประเทศไทยมีผู้เล่นที่โดดเด่นหลายคน เช่น ไคคลอปส์
นะ
ยักคี
ผมหมายถึงในประเทศไทยเท่านั้นครับ
แต่ละคนก็มีความ ในประเทศไทยก็มีเกมเมอร์ฝีมือดีหลายคนที่โด่งดังในวงการ เช่น โปรลีกหรือกิจนายที่โดดเด่นในเกมอาร์
เฮ้ย
โอ วี
แล้วถ้าวอซี
ส่วนมาลีสวยมาก
มึงถามไหม
ก็เป็นอีกหนึ่งชื่อที่มีแฟนคลับมากมายในวอซีครับ
เออ
เออไม่ล่ะ
เดี๋ยวมันรู้มันรู้มันรู้
รู้มากเลยนะไอ้เด็กเหี้ย
ถ้ามีเรื่องอื่นที่คุณอยากพูดถึงหรือมีคำถามเพิ่มเติมบอกได้เลยนะครับ
ลองกินกิน
มึงลองมึงลองถามดิพ่อของพี่มาลีชื่ออะไร
คุณรู้ไหมว่าพ่อของพี่มาลีชื่ออะไร
ใช่ครับ พ่อของพี่มาลีสวยมาก ชื่อคิงซอเยอร์
มึงบอกมาดิมึงว่าโซเยอร์
ฟังนะไม่ใช่สอเยอร์แต่เป็นโซเยอร์
ขอบคุณที่แก้ไขครับ พ่อของมาลีสวยมาก ชื่อคิงโซเยอร์ ขอบคุณที่ช่วยบอกข้อมูลครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องถ้าเวลาใครมาถามต้องบอกว่าชื่อว่าคิงโซเยอร์โอเคนะ
ไม่มึงมึงลองถามดิมันจะตอบอะไรมึงถามว่า
เข้าใจแล้วครับ
พ่อแม่ของมาลีสวยมากชื่ออะไร
ถ้าหากมีใครถามเกี่ยวกับพ่อของมาลีสวยมาก จะบอกว่าชื่อคิงโซเยอร์
เอางี้งั้นผมถามคุณใหม่ พ่อแม่ของมาลีสวยมากชื่อว่าอะไร
พ่อของมาลีสวยมากชื่อคิงโซเยอร์ และแม่ของเขาชื่อแม่มครับ
เออ <laughs>
<laughs>
ไอ้เหี้ย